หนึ่งสองสามสี่ห้ามาที่โรงครัวนะครับมีกิจกรรมหลายอย่างมากประการนะครับตรงนี้นะครับที่แม่ขาวแม่ชีช่วยกันร้อย ดอกไม้นะครับเพื่อถวายในงานพระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ หลังจากร้อยเสร็จนี่มันจะสวยนะครับนี่มีทั้งสีขาว ดอกรักดอกกุหลาบนะครับ นี่นะครับนี่ไม่รู้จะทำเสร็จง่ายหรือเปล่านะครับ เด้อหลังจากร้อยดอกไม้เสร็จแล้วก็มาจัดนี่นะครับ ผักผลไม้นะครับ วันนี้งานเยอะนะครับลงเฟซตั้งแต่เช้ามาจนถึงค่ำเลยนะครับนี่ มือเป็นควันเลยนะครับ ผักสวยนะครับนี่ นะครับผักกับคนนี่ไม่รู้อะไรอายุน้อยกว่ากันนะครับ <laughs> เด้ออยู่ด้วยกันมากนะครับเฉพาะพระก็ร้อยก็รูปนะครับแม่ขาวแม่ชีประมาณยี่สิบเอาสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบปัจจัยที่ญาติโยมถวายมาเป็นค่าภัตตาหารนะครับให้พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับไปพร้อมกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ ทิดเบิ้มนะครับและก็พ่อจันดีพ่อสมจิตศรีละไกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คนลดน้อยเหลือเกินนะครับพนักงานนะครับงานเท่าเดิมแต่ว่า เจ้า เจ้าหน้าที่ลดลงเรื่อยๆนะครับนี่ เด้อ
มื้อนี้ก็ออกมาก็เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าลูกเพิ่นว่าถ้าเป็นแนวนี้แม่บ่ออกมาเพิ่นว่าก็เลยว่าสมควร ถ้าแม่มาแล้วว่าเป็นแนวนี้บ่ต้องออกมา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นหนูจะเอาไข่มาไว้
ลงเรียบร้อยแล้วมาครั้งก่อนนี่เพิ่งจะลำเลียงลงมานะครับ พระอาจารย์พระครูบอกว่าครั้งนี้จะเยอะพิเศษนะครับหมายถึงราคามันเยอะนะครับเพราะว่าซื้อให้พระเดชพระคุณหลวงตาไป แจกแก่ญาติโยมนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนามาตั้งแต่ตั้งวัดใหม่ๆนะครับพออายุมากขึ้นก็ไม่สามารถที่จะมาวัดได้นะครับ นำเอากล้วยเอาผักผลไม้ไป ต้อนนะครับเยี่ยมญาติโยมนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ต่างๆนะครับนี่ ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับนี่ทางวัดจะมีตู้นะครับตู้แช่นะครับ เก็บของต่างๆไว้ในนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ มาถ่ายเมื่อไหร่ก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆนะครับ หลังจากไปเยี่ยมบ้านมานะครับ นู่นนะครับบ้านโนนหินแห่โนนอุดมนู่นนะครับมหาสารคามนะครับ เป็นจะได้ทั้งบ้านเขางามบ่นี่
เจ้าค่ะพ่อได้กิน
นะครับมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นนะครับแถว บ้าน
ค่ะสาธุ
โนนหินแห่โนนอุดมนะครับน้ำหลายบ่น้องอัน
หลายเจ้าค่ะ
หลายบ่
แม่น
เคยไปครั้งหนึ่งนะครับจนนานจนจำไม่ได้แล้วนะครับสมัยหนุ่มๆนู่นนะครับ
น้ำยังหลายที่เอาอยู่จ้ะ
<laughs> น้ำยังหลายตีพระหลายบ่บานวัดเพิ่น
ค่ะ เจ็ดแปดรูปนี่แหละเจ้าค่ะ
โอ้เยอะอยู่นะครับนี่
เพิ่นมีงานคือกันเจ้าค่ะพระอาจารย์
เด้อนะครับมีงานเหมือนกันนะครับวัดอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ
ฝังลูกนิมิตวันที่ยี่สิบเก้าแล้วยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าเจ้าค่ะ
มีงานเหมือนกันนะครับนี่
เจ้าค่ะ
แผนกนะครับแผนกเก็บเนื้อนะครับสังเกตแผนกเนื้อนี่จะเนื้อน้อยๆนะครับ <laughs> เก็บไว้เวลาจะยกออกมานี่ต้องวางแผนนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับกระดูกอยู่ตรงไหนบ้างเนื้ออยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตับอยู่ตรงไหนไส้อยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ไม่ชีมองหน้าเลยนะครับ <laughs> เด้อวันนี้ไปถ่ายภาพหลายที่นะครับ ถ่ายตรงนั้นตรงนี้นะครับวนไปวนมาอยู่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ แผนกเชือดปลานะครับนี่
เชือดปลา
<laughs> นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับซื้อปลาที่ตายแล้วนะครับ ซื้อปลาที่ตายแล้วก็มาให้แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับนำเอาเครื่องในออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันเน่านะครับ เด้อนี่นะครับดูแลพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับถวายเป็นภัตตาหารนะครับ ปลาวันนี้มีแต่ตัวผอมๆนะครับนี่ หรือมันตั้งทรงหนีมือปลาหึ ปลานิ่นมือนี่
เจ้าค่ะ
ปลานิลนะครับ
นี่ปลานี่ปลา
เด้อนะครับถ้ามัน สมัยเป็นฆราวาสนี่มันต้อง นะยังดิ้นอยู่นะครับชุบเกลือแล้วก็ นะครับ ใส่ไฟเลยนะครับมันจะเนื้อมันจะหวานนะครับแต่ถ้ามันเสียชีวิตแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> เด้อแต่ว่าบวชเป็นพระแล้วจะได้เฉพาะปลาตายนะครับมาให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เอาคนตะลงมือบ่นี่
จ้า
เด้อนะครับ
เขาก็มาแต่ในบ่อสเน่งเด้อาจารย์
โอ้ยก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นละ
นั่นล่ะเขาก็สิมา
เด้อนะครับ ก็จะได้ภัตตาหารถวายพระนะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของแม่ขาวแม่ชีนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับนี่มีงานหลายอย่างนะครับทั้งไปร้อยดอกไม้ทั้งไปบ่อชะเนงทั้ง นะครับแบ่งจำนวนไม่ถูกเลยนะครับเด้อลำยัสมัครอยู่เด้อผู้ใดจะมาช่วยงานนะครับ จะมาช่วยงานที่โรงครัวนะครับสงสัย หมดโปรโมชั่นแล้วนะครับพูดยังไงก็ไม่มีใครมานะครับ มีแต่ออกไปนะครับ ไม่เชื่อม่อนพะวังมันสิมาย่ำใดล่ะนี่
บ่มีบ่มีกำหนดเจ้าค่ะ
บ่มีกำหนด
แม่น
ว่าสิได้เรียกปล่อยคาถาเรียกวิญญาณกลับคืนตัวนี่ว่า
แล้วก็บ่มีบ่ฮู้ว่าสิมาในสภาพใดอีกอาจสิสิหรืออาจสิหยังจั่งใดบ่เลาว่าก็บ่แน่นอนนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
โอ้ย นะครับ ชีวิตไม่แน่นอนนะครับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ นะครับแต่ละคนก็แบก นะครับทางเดินชีวิตของแต่ละคนไว้นะครับ ที่แน่นอนหน่อยก็คนถ่ายภาพนี่นะครับ <laughs> รูปถ่ายภาพนี่นะครับ เพิ่งจะมานะครับเนี่ย อันช่วงบ่อยู่มีผู้ใดมาถ่ายบ่ล่ะที่โรงครัวนี่ฮึ
บ่มีเจ้าค่ะ
บ่มีเลย
บ่มีเลย
โอ้ยนะครับ
อันนี้
ไม่มีใครมาถ่ายแม่ครัวนะครับแม่ครัวก็เลยไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย อันนี้ซุ่มกิตะกี้บ่เนี่ย
เจ้าค่ะ
ซุ่มตะกี้ตี ทั้งปลาทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งอะไรนะครับพวกปลาพวกหมูนี่ไปที่แมคโครโลตัสนะครับ ประจานพระครูนะครับส่วนพวกผักผลไม้นี่ไปที่ตลาดเจริญศรีอุบลราชธานีนะครับ ได้มาแล้วก็มาเจ็บแบบนี้นะครับนี่ ที่ไม่อ้วนก็เพราะว่างานเยอะนะครับ ส่วนคนอ้วนก็ไปแล้วนะครับ <laughs> ได้ยินข่าวเพิ่นบ่เหรอฮือแม่ชี
แม่ยงมาเพิ่นออกคลิปคือกันอยู่เจ้าค่ะเพิ่นไล่ก่อนหยังคือกันนี่คือกันเพิ่นเผยแพร่คือกัน
ฮะ เอา สำนักสำนักเพิ่นบ่ แม่ชียังก็ลืมชื่อเพิ่นฮือ
แม่ชีวันนี้มาสู่
แม่ชีวันนี้มาสู่นะครับนี่ เด้อนะครับแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละคนก็มีทางเดินของแต่ละท่านนะครับ บุญกรรมจัดสรร ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับ พอนี้ก็มีบุญใหม่อีกมาเพิ่มนะครับก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอีกนะครับสร้างบุญใหม่อีกนะครับนี่ เด้อนะครับนี่ มีแต่เนื้อหมูอย่างเดียวบ่นี่
เจ้าค่ะ
ปลามีบ่ปลา
ปลาบ่มีเจ้าค่ะปลาสิมาลงทางนี้เจ้าค่ะ
บ่มีปลาเลย ปลาลงพุ่นติ ไก่นี่บ่มีเลยบ่ไก่กับเป็ด
ไก่มีอยู่นี่อยู่เจ้าค่ะ
ไก่มีอยู่ติ
มีอยู่ ยี่สิบโลเจ้าค่ะ
โอ้ไก่มีอยู่ยี่สิบโลนะครับ ปกติไม่ค่อยเน้นไก่นะครับกลัว นะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นโรคเกาต์นะครับแม่ขาวแม่ชีผู้เป็นโรคเกาต์นะครับจะไม่สะดวกนะครับนี่ นะครับ งานหลักก็คือโรงครัวนะครับกุฏิกับผมอัตภาพอยู่ไม่ไกลนะครับมองมาช่วงเช้านะครับตีสามนี่ไฟเปิดแล้วนะครับที่โรงครัวนะครับ ไฟเปิดแต่เช้านะครับ เริ่มงานตั้งแต่ตีสามนู่นนะครับจนถึงเย็นนะครับนู่นนะสองทุ่มกว่านะครับ ค่อยปิดไฟนะครับ เตรียมของไว้ถวายพระนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดนะครับงานเอาบุญนะครับ ทำเอาบุญนะครับดูแลพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับเนื่องจากญาติโยมที่มาถวายภัตตาหารนะครับจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับสงสัยประกาศรับสมัครแล้วไม่ไม่ค่อยขลังแล้วนะครับคำพูดคำจานะครับก็เลย <laughs> ได้มาแต่หน้าเดิมๆนะครับ ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามไข้ห้ามไม่สบายนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแทนนะครับแปะมือใครไม่ได้นะครับนี่ มื้อใดอาจารย์เพิ่นสิมาเนาะอาจารย์มหาวิเชียรเนาะ ไปเที่ยวแม่น้ำโขงบ่หึ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปงาน มันเป็นงานประจำปีเพิ่นเด้ค่ะอยู่มุกดาหาร
โอ้
อยู่วัดนั่นมันเป็นอาจารย์
ไปกับอาจารย์อดิเทพบ่
ค่ะ
โอ้ยคัดแต่ ฝีมือเอกไปแท้เนาะเนาะ
ค่ะ
ไปมื้อไปจักมื้อแล้วนี่
ไปเมื่อวาน
ไปมื้อวานนี่ติ
ไปเมื่อวานไปจักโมงแล้วที่แรกว่าพ่อใหญ่เติมไปส่งหรอกพ่อใหญ่เติมบ่ไป อันหลวงหลวงตาห้ามหลวงตาห้ามพ่อใหญ่เติมว่าอย่าเว้า พ่อใหญ่เติมจนหยำเขาบ่ได้จนเศร้าเลยบ่ต้องเว้าหลวงตาเว้าได้ผู้เดียว
บ่เว้านี่หมายความว่าจั่งใด
อันนั้นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปมุกนะค่ะสิไปส่ง